สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์จะเป็นวันที่เราสามารถกดยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกดยืนยันสิทธิ์ไปพร้อมๆกัน รวมถึงหากเรายืนยันสิทธิ์ไม่ได้เราจะต้องทำยังไงนะคะ รายละเอียดของคลิปจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ทำการลบแอปเป๋าตังสามารถกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังได้เลยค่ะ เมื่อเรากดไปที่แอปเป๋าตังนะคะ หน้าถัดไปก็จะเป็นหน้าที่ให้ใส่รหัสพินหกหลัก ซึ่งตรงนี้เป็นรหัสของเราเองนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้นิ้วมือสแกนก็ได้นะคะ เมื่อผ่านหน้านี้ไปแล้วเราจะเจอหน้า G Wallet สีฟ้าๆ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็คงคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เพราะว่าเคยใช้เฟสสามกันมาแล้วนะคะ กดเข้า G Wallet สีฟ้าๆไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะเห็นแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งสีส้มกลับขึ้นมาให้เราได้เห็นกันแล้ว ให้เรากดที่สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้เลยค่ะ เมื่อกดที่สิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้วหน้าถัดไปก็จะขึ้นว่าโครงการคนละครึ่งให้เราคลิกเพื่ออ่านเงื่อนไขโครงการได้เลย ถ้าหากใครไม่อยากอ่านข้ามไปเลยก็ได้แต่แนะนำให้อ่านนะคะ เมื่ออ่านจบเรียบร้อยแล้วให้เรากดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ค่ะ เมื่อเรากดการยอมรับเงื่อนไขและใช้สิทธิ์เรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าโครงการคนละครึ่งที่ใช้ได้วันนี้เลย ตรงนี้ทุกคนก็สามารถกดสแกนเพื่อใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆสำหรับคนที่จะยืนยันการรับสิทธิ์ แต่ทีนี้มีหลายๆคนที่ยังไม่ได้อัพเวอร์ชันให้เป็นปัจจุบันนะคะ ถ้าหากเรายังไม่ได้อัพเวอร์ชันให้เป็นปัจจุบันเมื่อเรากดหน้าแรกที่เป็นเป๋าตังเข้าไปปุ๊บ ระบบจะขึ้นว่าขออภัยค่ะ กรุณาอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ ตรงนี้ให้เรากดตกลงเพื่อที่จะไปอัพเวอร์ชันก่อนนะคะ เมื่อเรากดตกลง โทรศัพท์ของเราจะเด้งไปที่หน้าแอปเป๋าตังนั่นเอง ให้เรากดที่คำว่าอัปเดตค่ะ เมื่อกดอัปเดตเสร็จเรียบร้อย รอให้ระบบอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดเปิดได้เลย แล้วระบบก็จะเข้ามาที่หน้า G Wallet สีฟ้าๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่สิทธิ์โครงการคนละครึ่งสีส้ม แล้วก็กดยืนยันสิทธิ์ได้ตามขั้นตอนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการยืนยันสิทธิ์ง่ายๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องกดยืนยันสิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ เราจะใช้สิทธิ์วันไหนก็ค่อยไปกดยืนยันสิทธิ์วันนั้น แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ และจะต้องมีการใช้เงินในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ครั้งแรกก่อน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ไม่เช่นนั้นจะโดนตัดสิทธิ์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ